ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะ Shorty Bluejova ในเกม Heaven Hero นะฮะมีภาษาไทยด้วยเป็นไงนะฮะแล้วก็ พลทหารนะครับน่าจะไม่ใช่พลนะน่าจะหมายถึงนายพลนะฮะนายพลทหารคนนี้นะครับน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีเห็นในทีวีบ่อยๆนะฮะชื่อของเขาในเกมนี้คือลุงพี <laughs> นะน่าน่าจะย่อมาจากท่านนายกนะฮะเอายังไงก็ไม่รู้แหละนะครับโอเคอ่ะก็เกมนี้จะเป็นแนว RPG นะครับที่ตัวละครน่ารักสไตล์ฟุ้งฟิ้งมีระบบโคตรเยอะนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่ะประจนภัยเลยนะครับก็ลักษณะการเล่นเกมนี้ก็อืมก็แนว RPG นี่พิมพ์นิยมอ่ะนะก็มีลักษณะของการลง dungeon นู่นนั่นนี่นะครับมีของให้เก็บตัวละครน่ารักนะครับเอาไปลองเล่นกันเลยนะฮะ โอเคเริ่มการต่อสู้เกมนี้มี auto นะครับแต่ skill ต้องกดเองนะครับสังเกตนะครับว่าอ่าฮีโร่ของเราขอเรียกฮีโร่กันแล้วกันนะครับ จะสามารถลงมาได้ทั้งหมดสี่ตัวละครด้วยกันนะแต่ว่ามันจะมี skill ให้ใช้ด้วยเห็นไหมครับต้องกดใช้เองนะครับไม่มี auto นะครับนี่ อาจจะเห็นว่าอ่าตอนนี้ลุงพีของเราเนี่ยเป็นตัวละครหลักนะครับจะใช้ได้ทั้งหมดสาม skill แต่ skill ที่สามนี้ยังปลดยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะแล้วก็จะมีอ่าอีกสามตัวที่ติดตามมาสามารถกดใช้ skill ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวลองดู skill ของลุงพีครับ นี่ครับผมมีเลือกอาณาเขตนะครับถ้าตัวสว่างขึ้นอย่างนี้แสดงว่าโดนนะครับ จัดไปลุงพีทิ้งระเบิดตึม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 โคตรแรงครับผมอยากได้ตัวนี้กันไหมล่ะผมมีแจกครับก็ได้รับการสนับสนุนมาจากอ่า ini3 เลยนะฮะก็คือผู้ให้บริการเกมนี้ในเวอร์ชันภาษาไทยนั่นเองนะครับ มีแจกนะฮะก็ติดตามรายละเอียดนะครับดูคลิปให้ดีแล้วจะมีรางวัลให้ <laughs> อ่าพอเข้าใจลักษณะการต่อสู้ไหมนะฮะก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกสักด่านนะครับ คือรายละเอียดมันก็มีให้เราดูค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดทีมของเราแข็งแกร่งมากพอเนี่ยจริงๆเราก็ปล่อย auto ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราก็ต้องเล่นเองไงกด skill เองอะไรเองนะครับก็ตัวละครเกมนี้มันจะเดินยิงให้เราอยู่แล้วนะครับมีเนื้อเรื่องให้ดูด้วยใครจะดูก็ดูนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีอัญเชิญอยู่ด้วยอัญเชิญนี่คืออะไรอ่าอัญเชิญก็คือเราจะสามารถนะครับเรียก อ่าผู้ช่วยของเรานะครับออกมาช่วยใช้ skill โจมตีได้นั่นเองครับผมแต่จะใช้ได้แค่อ่ารอบละหนึ่งครั้งนะเห็นป่ะ ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมดห้าคนแล้วครับเห็นว่ามันมาแป๊บเดียวเองมาไม่ถึงสิบวินะครับมาใช้ skill ช่วยเราสู้แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป เออมีผู้ช่วยด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะลุงพี skill หน่อยลุงพีเออปาระเบิดแสงครับผม มีสถานะผิดปกติมากมายครับต้องอ่านต้องอ่านเดี๋ยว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 กดไม่ทันครับพอดีเมื่อกี้มันเหมือนมี buff แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินไปรับนะครับ โอเคบอสมาแล้วครับ จัดไปลุงพี skill ทิ้งระเบิดครับผม ไปทิ้งระเบิดตึมตึมตึมโคตรแรงครับผมเดี๋ยวดู skill ของตัวอื่นมากนะฮะนี่นี่พร้อมแล้วใช้บ้างครับไอ้อ้วนมัมมี่ อือหือ ไอตัวนี้ชื่อ Death Prophet นะครับ ก็ตัวเดียวกับใน Dota เลยจะบอกให้ <laughs> ตัวเดียวกันเลย มี skill heal ครับผม ก็ช่วงนี้ใครมาเล่นก็จะแจกตัวนี้ฟรีนะครับอ่า Death Prophet นะครับ ฟรี อ่าแล้วก็ระหว่างเล่นจะเห็นว่าเราสั่งให้ตัวละครเราเดินได้ด้วยนะ เห็นไหม เออ เพราะฉะนั้นก็ความหลากหลายในการเล่นมันก็มีนะครับ อย่างที่บอกไปแหละว่าถ้าเราเล่นเองมันก็จะเกิดประสิทธิภาพที่สูงกว่า แต่ถ้าเกิดเราบอทก็ได้นะครับ ก็เลือกได้ทั้งสองช่องทางแล้วแต่สะดวกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นใครมาเล่นช่วงนี้แจกไปเลย Death Prophet นะครับ แล้วก็เรานะครับร่วมมือกันที่แจกลูกพี่นะฮะโคตรโหดบอกให้โหดจริงๆ เป็นตัวละคร rank S นะครับ อ่านี่คือลักษณะของการต่อสู้ตามเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบปกติแบบยากเห็นไหมอ่าก็คือถ้าเกิดเราผ่านแบบง่ายไปแล้วก็ลงแบบยากนะครับ ก็จะยากขึ้นแล้วก็จะได้ของที่มันดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคขอกลับเมืองหลักนะ สำหรับการต่อสู้เกมนี้มีเยอะมากนะครับ ก็ตามที่โชว์ด้านหลังเลยจะเห็นว่ามีโคตรเยอะนะครับ เอาไล่ไปทีละอันที่มันน่าสำคัญก่อนก็แล้วกันนะครับ อันแรกศึกแต้มเป็น พี วี พี แบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าวันหนึ่งลงได้สิบครั้งนะครับ เปิดศึกเลยนะฮะไปท้าคนอื่นไฟกันนะครับ ดูพลังรบของฝั่งตรงข้ามกับเราด้วย พลังรบผม สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะสู้ไหวในสามคนนี้เลยนะครับ คนนี้มีลุงพีด้วย ไม่อยากวัดเก่ง ลุงพีเก่ง งั้นเราสู้คนนี้แล้วกันนะฮะ ได้คะแนน สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า คะแนน สามารถดูได้ครับว่าฝั่งเขามีใครบ้าง ก็ตัวละครจะคล้ายๆผม นะครับ โอเคไปเริ่มเลย โอเค เริ่มการต่อสู้ครับ มา ปาระเบิดแสงไปก่อนเลย ไปลุงพี ปาระเบิดแสงไปครับ เรียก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 คนมาช่วยก่อนเลย เออ นั่นแหละครับผม อันนี้วัดกันด้วยพลังอย่างเดียวครับ skill ไปรัวๆ skill ได้ skill เลยครับ ระเบิดระเบิดไป เอาให้โดนหลายๆตัวหน่อยนั่นแหละ จัดไปครับผม ทิ้งระเบิด ตึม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  อย่างโหดครับผม เฮ้ย แต่ทำเป็นเล่นไป ผมเสียเปรียบ พลังทีมผมเยอะกว่า ตอนนี้ลุงพีเป็น the แบกครับผม แบกอยู่คนเดียว โอ้ยตายตาย เออ มึนงงมึนงงไปเลยโอ้เกือบชนะแล้วเชียร์ แหมคือตัวละครอื่นผมอาจจะไม่เก่งครับ ลุงพีเก่งอยู่คนเดียว <laughs> แพ้ซะอย่างนั้นนะครับ นี่ดูดิ damage ลุงพีจัดไปเกือบแสนเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อ่านี่แหละก็คือจะเป็นการแข่งเก็บแต้มนะครับอ่าก็สามารถมารับดูรางวงรางวัลตรงนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าอันดับเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตามช่วงเวลานะครับ ก็จะได้รับของไปนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบอ่าทุกวันอาทิตย์นะครับ จะได้รับรางวัลนะครับ แต่เกมนี้มันจะมีแบบว่าทุกวันน่ะจะแจกเหมือนกับเป็นแต้ม arena ด้วยนะว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับนะก็ลองมาเช็คดูได้ครับว่าตอนนี้เราอยู่ยศไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ได้ status บวกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงสู้ด้วยนะครับ ให้ยศมันขึ้นจะได้มี status สูงขึ้นนั่นเองเป็น passive status ด้วยบวกตลอดกาลนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้ตัวละครใหม่ๆมาอย่าลืมตรงกระบวนทัพนะครับ เป็นการจัดทีมนะครับ ก็จัดทีมให้ดีที่สุดนะครับสี่คนแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ลงไปสู้ แล้วก็ถ้ากดสลับครั้งหนึ่งจะมีอีกสี่ตัวที่ใส่ได้ตามเลเวลเห็นไหม อ่าไอไอไอที่อยู่หน้าสองเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ออกมาช่วยโจมตีนั่นเองที่ผมกดเรียกอ่ะแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับบวกอ่า status ด้วยเพราะนั้นฮีโร่ที่เราเล่นเนี่ยอย่างต่ำแปดตัวจะได้รับประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ นี่คือการ arena รูปแบบหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกนะเกมนี้มีเยอะครับมีหลายอย่างหลายอย่างมากๆนะฮะระบบกิลก็มีอ่าผมก็ขอเข้ากิลอ่าไหนมานะครับจะเห็นว่ามีเนื้อหาด้านในเยอะครับไม่ว่าจะเป็นประตูปีศาจนะครับเป็นอ่าคล้ายๆกับบอสกิลอ่ะให้เรากับคนในกิลช่วยกันสู้นะครับนะก็อย่าลืมมาช่วยกันสู้นะครับมีระบบเชียร์ด้วยเป็นไงอ่าลองมาช่วยกิลสู้ด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนเทพที่จะช่วยกันรดน้ำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นการบริจาคให้กิลอ่ะ อ่าเราจะได้แต้มกงแต้มกิลมานะครับ อ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ให้หัวหน้ากิลเอาไปจัดจ่ายใช้สอยอะไรต่อนะครับล็อบบี้ก็คือดูรายละเอียดของในกิลเราสมาชิกอะไรยังไงนะครับแล้วก็สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับของที่นี่ได้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นหัวหน้ากิลไงถึงจะสร้างได้นะครับ อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับรูปปั้นสงครามนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการอัพ passive skill มีด้วยสำหรับเกมนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีกิลนะก็ช่วยกันบริจาคทำกิจกรรมของกิลเยอะๆก็เอาแต้มพวกนี้มาเรียนได้นะครับร้านค้ากิลก็เช่นเดียวกันนะครับก็เราก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้รวมไปถึง guild war นะต้องล็อบบี้เลเวลสองก่อนน่าเสียดายกิลที่ผมอยู่อย่างเลเวลหนึ่งนะครับ เห็นไหมระบบอย่างเยอะนะครับโอเค World Boss ชื่อบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นบอสโลกนะครับก็แบ่งเป็น season นะสามารถเข้าไป fight ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีได้รับรางวงรางวัลนะครับอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดใครแต้มเท่าไหร่อะไรยังไงได้รับของอะไรบ้างเอาเป็นว่าถ้าลงได้ก็ลงแล้วกันอย่าง World Boss เนี่ยลงได้หกครั้งต่อหนึ่งวันอย่าลืมมาลงนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ test ให้ดูทุกอันเพราะว่าอย่างที่บอกระบบมันเยอะถ้า test ให้ดูทุกอันนี่คลิปชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะไม่จบนะครับ โอเคประลองนะครับแตกต่างกับเมื่อกี้ยังไงนะครับประลองอันนี้ก็คืออาจจะเป็น arena ธรรมดานั่นเองไม่ใช่เป็น season นะครับอันนี้เป็น season เนาะอ่านี่ก็คือเป็นประลองแบบ arena ธรรมดานะครับก็จะมีทั้ง arena ที่แบบสู้กับ bot แล้วก็ real time fight นะครับเปิดตามเวลานะครับก็คือตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงคืนนะครับสามารถต่อสู้ข้ามเซิร์ฟได้ด้วยแล้วมันก็ยังมีระบบอื่นอีกในอนาคตที่ผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับมีการขุดคริสตงคริสตัลกันด้วยนะครับเห็นไหม ระบบเยอะจริงๆครับผมก็ต้องอาศัยการเล่นนะครับพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆผ่านเนื้อเรื่องนะครับให้มันเปิดนะครับ ทำอะไรได้ก็ทำซะจบ <laughs> โอเคทำอะไรได้ก็ทำซะนะครับส่วนไอสันทนาการอันนี้เป็น dungeon ประจำวันนั่นเองควรลงทุกวันเพราะว่ามันจะมีรางวัล ของสมนาคุณมากมายว่างั้นเถอะนะวันไหนมันเปิดอะไรนะครับลงได้กี่ครั้งก็ลงนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับจะได้รับของที่ใช้ในการเลื่อนขั้นฮีโร่นะครับลงได้สามครั้งก็จัดไปนะครับ ภารกิจอันนี้ต้องทำใหญ่เลยเพราะว่า เลเวล ไอ ดี ของเราด้านซ้ายบนเห็นไหมครับเลเวล ไอ ดี ของเราเนี่ยถ้าอยากจะขึ้นไวๆควรทำภารกิจซึ่งไอภารกิจเนี้ยมันมีภารกิจประจำวันอยู่ซึ่งภารกิจประจำวันนี้มันก็คือไอระบบทั้งหลายนี่แหละที่เปิดแล้วมันก็ให้เราไปทำ นั่นแหละครับมันจะมีบอกว่าอ่าให้ไปสู้ห้าครั้งนะ พี วี พี สามครั้งนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละครับก็เป็นภาษาไทยแล้วผมไม่ลงลึกนะครับ นี่ก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะฮะ แต่ถ้าอ่านภาษาไทยไม่ออกอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวทำให้ใหม่ <laughs> ละเล่นละเล่น โอเค ส่วนกิจกรรมวันนี้ก็คือเป็นหน้าที่เอาไว้แจกของซะส่วนใหญ่เลย ทั้งสายฟรีแล้วก็ใครที่เติมเงินเนี่ยมารับของฟรีได้ มีหลากหลายรายการไม่ว่าจะเป็น login ประจำวันนะครับ รางวัลเติมเงินครั้งแรกใช้จ่ายเพชรอะไรอย่างเงี้ย โบนัสการเติมเงินเติมเงินดูดิเติม นะครับ ไม่ใช่แค่สายเติมเงินอย่างเดียวนะครับ มันจะมีอ่าพวกกิจกรรมนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยผมเล่นเก็บถึงเลเวลยี่สิบก็ได้รับของ สามสิบ ได้รับของ สี่สิบ ได้รับของเห็นไหมเออมันจะมีกิจกรรมพวกนี้เยอะนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นผมคงบอกได้แค่ว่าหมั่นเข้ามาดูแล้วกันเผื่อมันมีของอะไรดีๆแจกมารับได้ฟรี มีกิจกรรมอะไรให้ทำนะครับ อย่าลืมเข้ามาทำกันละกันที่กิจกรรมนะครับ ส่วนอันนี้อัญเชิญนะครับ ก็กาจะปองนั่นเองนะครับ เกมนี้ไม่ต้องบอกว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ ผมไม่มีเพชรมากพอที่จะสุ่มให้เพื่อนๆดู <laughs> โอเคนะฮะ ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ยกเว้นมีใครใจดีเติมเพชรให้ผมนะฮะ ก็อาจจะบอกว่าไงดีล่ะ มันจะ มีฟรีเปิดวันละหนึ่งครั้ง เออ นั่นแหละนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่เนี่ยสองแปดแปดนะครับ ถ้าเกิดสุ่มสิบครั้งก็จะถูกลง อ่า ก็แนะนำให้เก็บให้ครบแล้วมาเปิดทีเดียวนะครับ เราสามารถดูตัวอย่างได้ครับว่า อ่ากาจะปองแพ็คเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันมีระยะเวลาบอกชัดเจนนะว่าแพ็คนี้จะหมดเมื่อไหร่นะครับ เห็นนะ เข้าไปคลิกดูได้เลยครับ มีตัวละครที่เราอ่าคุ้นเคยด้วยนะฮะ อวตารอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก็ลองเข้ามาดูกันเองแล้วกัน เข้ามาจะอาจจะแหลกๆนิดนึงเพราะว่ามันโหลดข้อมูลอยู่นะครับ คือมันมีฮีโร่เยอะไง เออ นะครับ อ่ะ นี่คือด้านหลังนะครับ ก็คือจะเห็นว่ากิจกรรมเยอะ ส่วนในด้านซ้ายเมื่อกี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอื่นๆและ เช่นร้านค้านะครับ กระเป๋าเรานะครับ ระบบเพื่อน อ่ะ อยากจะ add เพื่อนก็เอาเอานี้ได้นะครับ อันดับของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบมากคือเรื่องของคำแนะนำในการ อ่า ใช้ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เป็นคำแนะนำว่าเราควรไปทำยังไงให้เราเก่งขึ้นนั่นเอง อ่า เราสามารถไปคลิกดูได้เลย ถ้าเกิดมีเครื่องหมายอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถทำอันนั้นได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นอัปเกรดนะ กดปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่หน้าอัปเกรดให้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวสรุปอะว่าตอนนี้เราสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครได้ทางไหนได้บ้างนั่นเองนะครับ ทีนี้แล้วเราจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวละครได้ไงล่ะ ดูด้านล่างนี่เห็นไหมมีฮีโร่นะครับ การอัปเกรดตัวละครเกมนี้เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดนี่กดตัวบวก เห็นนะ อัปเกรดได้นะครับ ก็เลเวลของตัวละครจะไม่เกินเลเวลของ ไอ ดี นะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเก้า นะ ก็จะเลเวลเกิน สิบเก้า ไม่ได้นะครับ มีการอัปเกรด skill ด้วยนะครับ เห็นไหมอ่า แล้วก็มีสังเกต skill มันก็มี skill ฮีโร่ skill ผู้ติดตามชะตานะครับ เดี๋ยวผมต้องหาฮีโร่คนนี้ครับ เจ้าลัทธิ เฮ้ย นี่ใครวะ คุ้นๆ อ่า อัปเกรด skill มีนะครับ เลื่อนขั้นก็มีนะครับ สะสมหินไอ้พวกนี้ให้ครบนะครับ เมื่อสะสมครบเนี่ย มันจะอัพ rank ได้ โดยปกติตัวละครเราจะกรอบขาวๆแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราสะสมหินพวกนี้ครบนะครับ เราสามารถมาเลื่อนขั้นได้ มันก็จะเปลี่ยนกรอบ เก่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ได้รับ skill ใหม่ด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าระบบนี้น่าจะคุ้นเคยนะ มีอยู่ในหลาย ๆ เกมนะครับ เห็นไหมในท่าใหม่ด้วยนะฮะ เพราะนั้นตัวไหนที่เราเล่นก็อย่าลืมนะครับ มาอัปเกรดตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมาก มี skill มากขึ้นด้วยนะครับเห็นไหม อ่า อ่าก็ยังมีเรื่องของการปลุกพลังด้วยสำหรับเกมนี้คืออ่าสามารถเพิ่มดาวได้นะครับ หลักการในการเพิ่มดาวของเกมนี้ก็คืออืมอัปเกรดตัวนี้แล้วกันเพิ่มดาวนะฮะ เราจะต้องเอาตัวอื่นมาสังเวยอ่าก็เงื่อนไขก็คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าผมเป็นตัวละครสองดาวใช่ไหมผมต้องหาตัวละครสองดาวเนี่ยมาสองตัว นะครับเนี่ยแหละก็จะสามารถเพิ่มกันเป็นสามดาวได้ แต่ถ้าเกิดผมเป็นดาวเดียวอ่าผมก็เอาแค่ตัวละครดาวเดียวที่ผมคิดว่าผมไม่ใช้แล้วอ่ะเออมาเป็นวัตถุดิบมันก็จะเพิ่มอ่าขั้นได้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นฮีโร่เกมนี้มีเยอะก็ถ้าตัวไหนไม่ใช้ก็อย่าลืมเอามานะครับ เพิ่มดาวให้กับตัวละครที่เราใช้ด้วย เพราะว่าจะเก่งขึ้นมากเลยนะครับ โอเค เออ นั่นแหละ นี่คือการปลุกพลังหรือการเพิ่มดาวนั่นเอง ทุกตัวละครไปห้าดาวได้หมด แต่ว่าเราต้องมีตัวเยอะ มาตัวไหนที่เราไม่ใช้ก็จับกินจับกินจับกินซะ เท่านั้นเองนะครับ นี่คือการอัปเกรดฮีโร่นะครับ ค่อนข้างหลากหลายนะครับ นอกจากฮีโร่แล้วมีอุปกรณ์ด้วย คลิกเข้าไปดูได้นะครับ เกมนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้ใส่ทั้งหมดหกส่วนด้วยกันนะครับ สามารถที่จะกดใส่กับเอาออกอัตโนมัติได้ตรงนี้เลย นะครับอ่าแล้วก็มีเรื่องการเสริมพลังคือการตีบวกนั่นเองนะครับ สามารถเสริมพลังตรงนี้ได้ ค่อนข้างสะดวก ไม่ต้องไปนั่งกดทีละอันนะครับ กดปุ๊บเสริมพลังเสร็จเรียบร้อยเลย นะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ ก็คืออุปกรณ์เลเวลจะไม่เกินเลเวลของตัวละครนะครับก็คือของผมตอนนี้เลเวลสิบเก้านั่นเองนะครับ มีการหลอมด้วยนะครับ ก็คือการเพิ่ม rank ของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ สะสมของให้ครบตามที่กำหนดนะครับ หลอมเลย ก็ทำให้ของมันแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง และไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีเรื่องการฝังด้วย การอัพดาวด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอเล่นต่อไป ตอนนี้มันยังไม่เปิด ดูดิ เนื้อหาเยอะจริงๆครับผม แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็มีพวกจดมงจดหมายกระเป๋าร้านค้านะครับ ก็ลองเข้ามาเช็คกันดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ด้านซ้ายบนนะฮะ ก็จะเป็นพวก ตั้งค่าต่างๆนะของเกม เช่นเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยอ่านะเปลี่ยนเป็นท่านประยุทธ์ก็แล้วกันนะฮะ ส่วนใครที่โหลดมาเป็นภาษาอังกฤษนี่สามารถเปลี่ยนนะครับ มันจะมีคำคำว่า switch to Thai อยู่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะเป็น switch to Thai นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ส่วน option ของเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะย้ายไอดง ไอ ดี ก็ออกจากเกมได้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะ แต่ว่าต้องใช้ของ ที่ผมบอกว่าจะแจกลุงพีนะครับ ท่านนายกเนี่ย ผมมีทั้งหมด หนึ่งพัน โค้ด นะครับ หนึ่งพัน โค้ด เพื่อนๆจะใช้โค้ดไหนก็ได้ แล้วแต่ใครมาก่อนได้ก่อน มาก่อนได้ก่อน หนึ่งพัน โค้ดเท่านั้น มาก่อนได้ก่อน แล้วพอเราได้โค้ดเสร็จแล้วไปกรอกที่ไหน นะครับ ให้กรอกที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็ลงมาอันล่างสุดเลย นะครับ แล้วก็จะมีนะครับให้ใส่รหัส ซึ่งเอารหัสที่ผมให้ไว้เนี่ยมากรอกที่นี่แล้วกดรับนะครับ ก็จะได้รับ ลุงพี่นะครับ หรือท่านนายกไปเลยนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโหดขนาดไหนสำหรับเกมนี้ เอาล่ะก็คงจะมี เรื่องที่จะมานำเสนอเพียงเท่านี้แหละนะครับ มีหลายระบบไม่ได้เทให้ดูนะครับ เพราะว่าระบบมันเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นภาษาไทยแล้วอยากจะให้มาลองเล่นกันเองมากกว่านะครับ ลองดูเป็น guideline ว่าเฮ้ยชอบไหมน่าเล่นไหมนะครับ ถ้าชอบก็โหลดไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลดเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ